สวัสดีครับคนไทยทั้งแผ่นดินที่รับชมอบสนะครับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสิทธิภาพและ
ค่ะมูลที่ส่งเสริมและคุ้มครองพุทธศาสนาค่ะ
มูลนิธิ ครับผมวันนี้นะครับสององค์กรนะครับพร้อมภาคประชาชนนะฮะเราผลึกกำลังกันนะครับมารวมคนรวมพลังคนไทยพุทธครั้งที่32นะครับ เมื่อเช้านะครับเราได้ไปนะครับที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับได้ไปทำหน้าที่นะครับในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับเพราะว่าเมื่อมีกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ครับที่ออกมาแล้วนะครับ เป็นการคุกคามนะครับคนส่วนใหญ่ของประเทศละเมิดสิทธิและเสรีภาพนะครับเราก็สามารถใช้สิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับในการรักษาสิทธิให้คนส่วนใหญ่ของประเทศได้นะครับส่วนช่วงบ่ายครับวันนี้เรามาอยู่ช่วงบ่ายนี้เรามาอยู่ที่กรมสรรพากร นะครับเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับหัวหน้าส่วนได้มานะครับพูดคุยรับพร้อมรับเอกสารนะครับเพราะเราได้มาทำเรื่องเกี่ยวกับติดตามนะครับเรื่องการเก็บภาษีนะครับ รายได้บุคคลธรรมดาของกรรมการการอิสลามนะครับ ทั้งระดับประเทศและระดับจังหวัดขณะเดียวกันเรื่องของกิจการฮาลาลด้วยนะครับเพราะว่าทำมา 20-30 ปีไม่เคยเสียภาษีเข้ารัฐบาลไทยสักบาทแถมยังออกนโยบายไปให้รัฐบาลไปช่วยสนับสนุนเอางบประมาณแผ่นดินเอาเงินของคนทั้งประเทศไป ให้สนับสนุนเป็นหมื่นหมื่นล้านมานะครับเพราะวันนี้เราจึงจำเป็นต้องมาทวงถามนะครับแล้วเราจะมาตามจนกว่าจะได้ความยุติธรรมกลับมาครับนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับวันนี้เรามากันหลายคนมากเดี๋ยวเรารับชมนะครับรับฟังความคิดเห็นนะครับของภาคประชาชนครับเริ่มต้นจากซอรดาก่อนครับขอเชิญครับ
ค่ะก็ที่มาประธานมูลที่ส่งเสริมและคุ้มครองพุทธศาสนาที่ตั้งใจมาในงานวันนี้นะคะก็ด้วยจิตใจของความเป็นคนไทยนะที่ว่าเดือดร้อนแล้วก็ การที่เราต้องสูญเสียผลประโยชน์การเสียภาษีจากชนบางกลุ่มบางชาติเนี่ยที่เขาละเมิดการเสียภาษี
ไม่เป็นไร
ซึ่งพวกเราเนี่ยเราก็ทำงานทำธุรกิจอยู่เราก็เสียภาษีตลอดเวลามาเป็นเวลา40 กว่าปีแล้วแต่ทำไมบางท่านบางชนชาติเนี่ยเขาถึงไม่ได้เสียภาษีอย่างก็คือสินค้าฮาลาลนะคะเพราะว่า จำนวนสินค้านี้มีจำนวนมากในท้องตลาดแต่ว่าการเสียภาษีมันไม่มีสินค้านี้มันผ่านมาเกือบ 30-40 ปีแล้วนะคะเป็นจำนวนเงินมหาศาลค่ะเพราะฉะนั้นก็จึงขอ กล่าวว่าการละเมิดหรือไม่ยอมที่จะเสียภาษีเนี่ยมันเป็นความไม่ยุติธรรมนะคะ เป็นการที่พวกเราถ้าไม่ช่วยกันรักษาผลประโยชน์เนี่ยความเสียหายนี่จะเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวงนะคะแล้วได้ติดตามว่าเขาเสียภาษีถูกต้องหรือไม่นะคะ
เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปนะครับขอเชิญทาง มาครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเกี่ยวกับเรื่องฮาลาลนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่เราจะต้องมาติดตามกันเพราะว่าเราเคยยื่นเรื่องมาแล้วนะคะ ก็นานแล้วนะคะ เป็นปีแล้วค่ะ เราก็อยากรู้ว่าความคืบหน้าเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะคะทีนี้เราก็อยากรู้อีกว่าอิสลามเนี่ยตกลงเนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่นะคะ เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับธุรกิจหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับศาสนา หรือว่าเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องการปกครองคะ อันนี้เรายังไม่มั่นใจเลยว่าคุณเป็นอะไรกันแน่นะคะ ถ้าคุณเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับศาสนาแล้วเรื่องภาษี หรือว่าเป็นองค์กรธุรกิจนะคะจัดการกันยังไงเคยเสียภาษีไหมมีการทำบัญชีอะไรบ้างไหมนะคะไม่เคยมีใครเข้ามาตรวจสอบเกี่ยวกับกิจการฮาลาลเลยแล้วก็ตรวจสอบไม่ได้เลยนะคะทำไมถึงตรวจสอบไม่ได้ทำไมถึงไม่มีใครกล้าเข้ามาตรวจสอบล่ะคะนะคะในแผนตาลาที่ตำปงของเขาอะนะคะข้อแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในหมู่คนไทยนะคะอันนี้การทำฮาลาลเนี่ยก็สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในหมู่คนไทยนะคะมันเป็นการแยกคนนะคะแยกว่าอันนี้คืออาหารของอิสลามทานได้อันนี้ของคนไทยพุทธอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วนอกจากเรื่องอาหารนะฮาลาลมันยังลามไปทุกเรื่องอ่ะในชีวิตประจำวันของเรานะคะจากที่เราเรียกร้องกันมาเนี่ยตอนนั้นมันแค่160,000กว่ารายการแต่ตอนนี้มันมากขึ้นมากขึ้นนะคะมันไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลยอ่ะมีแต่มากขึ้นมากขึ้นจนเกือบจะเป็น200,000รายการแล้วนะคะซึ่งอันนี้มันคือการเอารัดเอาเปรียบพวกเราใช่ไหมคะพวกเราคนไทยพุทธซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยนะคะทำไมเราจะต้องมาเสียเงินส่วนใหญ่ให้กับตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้ เงินที่ผู้ประกอบการเสียไปอ่ะมันคุ้มกันไหมคะกับการที่แลกกับธุรกิจที่ได้มาดิฉันมองว่ามันไม่คุ้มกันเลยกับเรื่องต่างๆที่เราจะต้องเสียไปอะค่ะแต่ก็อย่างว่านะคะคืออยากให้สรรพากรค่ะตรวจสอบนะคะตรวจสอบให้เราแล้วก็อยากให้เขาเร่งการทำงานให้กับพวกเราด้วยเราถึงต้องมาติดตามเป็นตลอดนะคะมาเป็นระยะระยะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารฮาลาลอีกนะคะคือในแผนตลาดที่ตำปงของเขาอ่ะเขาก็ต้องการที่จะใช้ประเทศไทยเนี่ยค่ะเป็นศูนย์กลางในการส่งออกอาหารฮาลาลไปสู่โลกไปสู่ประเทศมุสลิมใช่ไหมคะยิ่งตะวันออกกลางมีการสู้รบกันอย่างเงี้ย เรื่องอาหารการกินมันก็เป็นสิ่งสำคัญจำเป็นสำหรับพวกเขาใช่ไหมคะในแผนของเขาก็ต้องการที่จะใช้ประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะเป็นครัวของเขาเป็นที่ส่งอาหารไปเลี้ยงพวกมุสลิมโลกใช่ไหมคะอันนี้แล้วก็มาทำเป็นฮาลาลเพื่อความสะดวกสบายของมุสลิมแต่เขาไม่ได้คิดถึงคนศาสนาอื่นเลยที่จะได้รับผลกระทบตรงนี้ค่ะ